สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่หนึ่งได้ สรุป เกี่ยวกับพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ขอให้ น้องๆพี่ๆที่ เข้ามาชม คลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้ช่วยกดไลค์และกดแชร์ คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปพี่หนึ่งจะสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับการ สอบ พนักงานราชการและครูผู้ช่วยต่อไปนะครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ในพระราชบัญญัตินี้ให้ไว้ณวันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2546 นะครับ วันที่บัญญัติกฎหมายทุกกฎหมายที่สอบเนี่ย มีออกในข้อสอบ นะครับออกทุกที่ แน่นอนครับ ต่อไปในหัวข้อนี้ก็จะเป็น บทบาทหน้าที่ของ สภาการศึกษานะครับ โดยมีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 เสนอแผนการศึกษาแห่งชาติครับ 2. เสนอนโยบายแผน และมาตรฐานการศึกษานะครับ 3. เสนอนโยบายแผนการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษานะครับ 4. ประเมินผลการจัดการศึกษานะครับ 5. ให้ความเห็นและคำแนะนำ เรื่องกฎหมาย นะครับ มีบทบาทอยู่ 5 ข้อแค่นี้ครับบทบาทหน้าที่ของสภาการศึกษา สรุปสั้นๆเข้าใจง่ายมีอยู่ 5 ข้อตามนี้ครับ ต่อไปเลยครับ เลขาธิการสภาการศึกษา เป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ ในสภาการศึกษาแห่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับว่าด้วย ระเบียบบริหารราชการของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ซึ่งมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ 2. สถานศึกษาก็จะมีอยู่ 2 ข้อเท่านี้ครับ ระเบียบบริหารราชการของเขตพื้นที่การศึกษานะครับข้อต่อไปนะครับ การแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ให้ออกเป็นประกาศกระทรวงนะครับโดยคำแนะนำของ สำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานครับหรือสพฐ.นะครับ ต่อไปนะครับ การแบ่งส่วนราชการภายในสถานศึกษานะครับ ให้ออกเป็น ระเบียบคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ต่อไปเลยครับ ต่อไปว่าด้วยเรื่องของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่ง ในหัวข้อนี้ก็ พี่หนึ่งไปสอบที่ไหนก็เจอนะครับเขาจะถาม บ่อยนะครับ เรามาดูองค์ประกอบของ คณะกรรมการสถานศึกษากันเลยนะครับว่ามี ใครบ้างครับ 1 ก็จะประกอบด้วย 1 ผู้แทนผู้ปกครองนะครับเป็นกรรมการนะครับ 2. ผู้แทนครูเป็นกรรมการนะครับ 3. ผู้แทนองค์กรชุมชนเป็นกรรมการนะครับ 4. ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกรรมการนะครับ 5. ผู้แทนศิษย์เก่า เป็นกรรมการนะครับ 6. ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์เป็นกรรมการครับ 7. ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เป็นกรรมการ ซึ่งผู้ทรงคุณวุฒินี้ ก็จะมีอยู่2คนในการเลือกประธานกรรมการก็จะทำการ เลือก ผู้ทรงคุณวุฒิ1ใน2คนนี้เป็นประธานกรรมการนะครับ สุดท้าย 8 ผู้บริหารสถานศึกษาเป็น กรรมการและเลขานุการนะครับ องค์ประกอบของ กรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ มี8ข้อครับ หัวข้อต่อไปเลยครับ ต่อไปก็จะว่าด้วยเรื่องของ อำนาจหน้าที่ของสถานศึกษานะครับ สถานศึกษามีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1. บริหารกิจการ ของสถานศึกษานะครับ 2. ประสาน ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษานะครับ 3. ทำนิติกรรมสัญญา ตามที่ได้รับมอบอำนาจนะครับ 4. ทำรายงานประจำปีนะครับ 5. อนุมัติประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรนะครับ และ 6 นะครับ ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ซึ่งบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษาก็จะมีอยู่ 6 ข้อแค่นี้นะครับผม มีออกในข้อสอบด้วยนะครับ การปฏิบัติราชการแทนนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ มอบอำนาจให้บุคคลต่อไปนี้นะครับ ปฏิบัติราชการแทนนะครับ 1. รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 2. ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 3. เลขาธิการ 4. หัวหน้าส่วนราชการเทียบเท่า อธิการบดี และ 5. ผู้ว่าราชการจังหวัด บุคคลเหล่านี้สามารถปฏิบัติราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้นะครับ ต่อไปนะครับ ปลัดกระทรวงนะครับสามารถ มอบอำนาจให้บุคคลต่อไปนี้ปฏิบัติราชการแทนได้นะครับ ก็คือ รองปลัดกระทรวง ผู้ช่วยปลัดกระทรวง อธิการบดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ และสุดท้ายก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ต่อไปครับ เลขาธิการ สามารถมอบอำนาจให้บุคคลต่อไปนี้ปฏิบัติราชการแทนได้นะครับ ก็จะประกอบด้วย ผู้ช่วยเลขาธิการนะครับ อธิการบดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ต่อไปนะครับ ผู้อำนวยการสำนัก สามารถมอบอำนาจให้บุคคลต่อไปนี้ปฏิบัติราชการแทนได้นะครับ ก็คือ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สามารถมอบอำนาจให้บุคลากร ดังต่อไปนี้ปฏิบัติราชการแทนได้นะครับ ประกอบด้วย ข้าราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษา นะครับ ต่อไปนะครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษา สามารถมอบอำนาจให้ บุคลากรต่อไปนี้ ปฏิบัติราชการแทนได้นะครับ คือข้าราชการในสถานศึกษานะครับ ต่อไปครับสุดท้ายครับ การรักษาราชการแทน ในความหมายของการรักษาราชการแทนนี้ก็คือ หมายความว่าให้ผู้ที่ รักษาราชการแทน มีอำนาจเช่นเดียวกับผู้ซึ่งตน แทน ก็คือ ยกตัวอย่างเช่น ผู้อำนวยการสถานศึกษาไม่สามารถ ที่จะสั่งการ หรือทำงานณเวลานั้นวันนั้นได้ ผู้บริหารสถานศึกษาก็มอบอำนาจให้ ครูคศ3ในโรงเรียนปฏิบัติราชการแทน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการ สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการของกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 หากมี ข้อผิดพลาด อย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ รับชมและรับฟัง และพี่หนึ่งได้ทำเอกสารที่เป็นไฟล์ PDF ให้ ดาวน์โหลดไปอ่านใต้คลิป ข้างล่างนี้แล้วนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หนึ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ